ลี่ยนแปลงแล้วยายก็เป็นหวัดอีกแล้วเพื่อนๆ จุดเด่นตรงนี้ก็นี่อบ กบใหญ่อบๆเลยจ้ากบใหญ่ เช้าเด้อเพื่อนๆ บังแสงแดดเด้อเพื่อนๆเด้อ ทั้งกบมีทั้งกบมีทั้งเขียดเด้อค่ะเพื่อนๆ มีกบมีเขียดค่ะ กบตัวใหญ่ๆเอฟเอฟเลยจ้าเพื่อนๆ ฝนตกมาก็ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะกับการกบการเขียดเนาะค่ะเนาะ อ่า อันนี้เขียดเด้อเพื่อนๆนี่เขียด เช้าเด้อเพื่อนๆ บังแสงแดดเด้อเพื่อนๆเด้อ ผลงานลูกชายเมื่อคืนนี่ กบเอฟเอฟกบ กบเลี้ยงเลยเนี่ยครับ หรือกบธรรมดาเฮาอยู่บ่วะหรือโพดโพเลย <coughs> โอ้ย เขียดเด้อเพื่อนๆนี่เขียด ขอสร้างรายได้ด้วยเด้อวันนี้ได้ไรขอสร้างรายได้ ลูกชายได้เขียดมาเยอะเลย มีกบมีเขียดด้วยเด้อ เขียดเด้อเพื่อนๆนี่เขียด ขอสร้างรายได้ด้วยเด้อวันนี้ได้ไรขอสร้างรายได้ ลูกชายได้เขียดมาเยอะเลย เขียดเด้อเพื่อนๆนี่เขียด ขอสร้างรายได้ด้วยเด้อวันนี้ได้ไรขอสร้างรายได้ ลูกชายได้เขียดมาเยอะเลย เขียดก็มี <coughs> อ้าว อากาศใหญ่ๆได้นะคะ เขียดตัวใหญ่ๆเลยจ้า ต้องการเขียดต้องการกบขายจ้าขาย อันนี้ก็กบค่ะ เช้าเด้อเพื่อนๆ บังแสงแดดเด้อเพื่อนๆเด้อ ผลงานลูกชายเมื่อคืนเด้อเพื่อนๆใครสนใจทักได้เด้อค่ะเด้อผลงานลูกชายเมื่อคืนนี่ กบเอฟเอฟกบ กบเลี้ยงเลยเนี่ยครับ หรือกบธรรมดาเฮาอยู่บ่วะหรือโพดโพเลย อันนี้ก็กบค่ะ ต้องการเขียดต้องการกบขายจ้าขาย ทั้งกบมีทั้งกบมีทั้งเขียดด้วยค่ะเพื่อนๆ มีกบมีเขียดค่ะ จะได้ส่วนตะกบใหญ่นี่นะ อ่า อันนี้เขียดเด้อเพื่อนๆนี่เขียด มีทั้งกบใหญ่กบน้อยเด้อเพื่อนๆ กบมีตัวเล็กตัวใหญ่ กบมีตัวเล็กตัวใหญ่ พอดีป่นก็มีเด้อเพื่อนๆกบ จะได้ส่วนตะกบใหญ่นี่นะ เขียดเด้อเพื่อนๆนี่เขียด ขอสร้างรายได้ด้วยเด้อวันนี้ได้ไรขอสร้างรายได้ ลูกชายได้เขียดมาเยอะเลย นี่ค่ะจุดเด่นอยู่ตรงนี้เด้อเพื่อนๆ สวัสดีแสงแดดแต่ตอนกลางคืนฝนตกเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะจุดเด่นอยู่ตรงนี้เด้อเพื่อนๆ สวัสดีแสงแดดแต่ตอนกลางคืนฝนตกเด้อค่ะเด้อ กบก็มีเขียดก็มีใครสนใจทักแชทคุณยายไรเด้อค่ะเด้อ นี่ ทั้งกบมีทั้งกบมีทั้งเขียดเด้อค่ะเพื่อนๆ มีกบมีเขียดค่ะ มีทั้งกบใหญ่กบเล็ก ใครสนใจกบใหญ่กบเล็กติดต่อยายไรได้เด้อค่ะมีเขียดด้วยมีกบด้วย ใครสนใจอะไรติดต่อยายไรได้เด้อค่ะเด้อทักแชทเลยค่ะ อันนี้เขียด ยายไรแยกออกจากกันก่อน เปลี่ยนแปลงแล้วยายไรก็เป็นหวัดอีกแล้วเพื่อนๆ จุดเด่นตรงนี้กันนี่อบ กบใหญ่อบอบเลยจ้ากบใหญ่ มีเขียดด้วยมีกบด้วย ใครสนใจอะไรติดต่อยายไรได้เด้อค่ะเด้อทักแชทเลยค่ะ ใหญ่ พอดีป่นก็มีเด้อเพื่อนๆกบ ทั้งกบมีทั้งกบมีทั้งเขียดเด้อค่ะเพื่อนๆ มีกบมีเขียดค่ะ อันนี้เขียด เดี๋ยวเราแยกออกจากกันก่อน ใหญ่ พอดีป่นก็มีเด้อเพื่อนๆกบ ใหญ่ พอดีป่นก็มีเด้อเพื่อนๆกบ เช้าๆเด้อเพื่อนๆ เบิ่งแสงแดดเด้อเพื่อนๆเด้อ กบมีตัวเล็กตัวใหญ่ กบมีตัวเล็กตัวใหญ่ ผลงานลูกชายฝนตกก้านกบก้านเขียดกับเพื่อนๆ อันนี้เขียดอีโมมาไว้กินเหลือกินแล้วก็ขายค่ะเพื่อนๆ เหลือกินแล้วก็สร้างรายได้ได้เด้อค่ะเด้อ ใครสนใจติดต่อ ทั้งกบมีทั้งเขียดเด้อเพื่อนๆ ใครสนใจกบก็ติดต่อยายไรได้เด้อค่ะเด้อ ที่ตอนเช้าเช้า กบก็มีเขียดก็มีใครสนใจทักแชทคุณยายไรเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ อันนี้เขียดเด้อเพื่อนๆนี่เขียด อันนี้ก็กบค่ะ มีเขียดด้วยมีกบด้วย ใครสนใจอะไรติดต่อยายไรได้เด้อค่ะเด้อทักแชทเลยค่ะ เขียดเด้อเพื่อนๆนี่เขียด ขอสร้างรายได้ด้วยเด้อวันนี้ได้ไรขอสร้างรายได้ ลูกชายได้เขียดมาเยอะเลย ต้องการเขียดต้องการกบขายจ้าขาย ทั้งกบมีทั้งเขียดเด้อเพื่อนๆ ใครสนใจกบก็ติดต่อยายไรได้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะจุดเด่นอยู่ตรงนี้เด้อเพื่อนๆ สวัสดีแสงแดดแต่ตอนกลางคืนฝนตกเด้อค่ะเด้อเขียดเด้อเพื่อนๆนี่เขียด ขอสร้างรายได้ด้วยเด้อวันนี้ได้ไรขอสร้างรายได้ ลูกชายได้เขียดมาเยอะเลย นี่ค่ะจุดเด่นอยู่ตรงนี้เด้อเพื่อนๆ สวัสดีแสงแดดแต่ตอนกลางคืนฝนตกเด้อค่ะเด้อ ทั้งกบมีทั้งกบมีทั้งเขียดเด้อค่ะเพื่อนๆ มีกบมีเขียดค่ะ มีกบมีเขียดด้วยเด้อ อันนี้เขียด เดี๋ยวเราแยกออกจากกันก่อน อันนี้ก็กบค่ะ ต้องการเขียดต้องการกบขายจ้าขาย โอ้ย โอ้ย อันนี้ก็กบค่ะ มีกบมีเขียดด้วยเด้อ เขียดเด้อเพื่อนๆนี่เขียด ขอสร้างรายได้ด้วยเด้อวันนี้ได้ไรขอสร้างรายได้ ลูกชายได้เขียดมาเยอะเลย ต้องการเขียดต้องการกบขายจ้าขาย อันนี้ก็กบค่ะ